เรื่องนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ยสนุกครับสนุก คือตอนรับบทอะจริงๆอะก็ตอนประกาศอะครับเราก็ผมก็ไปอ่านนิยายมาก่อนแล้วก็ชอบตัวละครตัวนี้อยู่แล้วตัวละครคมท่าเนาะแล้วมันมีมันมีความแบบใกล้กับผม
อืม
ใช่เราก็เลย เราก็อยากทำออกมาให้ดีครับแล้วก็ อ่ะพี่จ๊อบว่าไง
จริงๆเป็น character ที่ใกล้ตัวตัวจริงมาก แต่ว่าพอเข้าคู่ปุ๊บเราก็จะมีการปรับจูนกันซึ่งตอนนี้โอเคเข้าใจเข้าใจ
อ่า
mood กันและกันแล้วอันเวลาเข้าซีนที่มันจะสื่ออารมณ์ถึงกันก็จูนกันติดเลย
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้
แต่ยังไม่บอกเยอะว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันในเรื่อง
ใช่ครั้งแรกเลยครั้งแรก
ใช่ครับ ใช่
เป็นไงบ้างมาทำงานด้วยกัน
แรกๆก็มีเขินๆบ้าง
อื
<laughs> เพราะว่าไม่ชินที่จะแบบอยู่ใกล้ๆขนาดนี้ใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่เขินแล้ว
ม อ่า เขินยังไงเขินยังไง
ก็
เขินเพราะอะไร
มันใกล้มากไงมันคือแบบอู้เสียมันคือแบบอย่างนี้เลยใช่เดี๋ยวนี้ชินแล้วครับทุกคน
อ๋อ อ่า ยิ่งอยู่กับพี่จ๊อบก็สนุกครับสนุกแล้วก็
แล้วก็อะไร
ดูเหมือนจะเป็นคนง่ายๆนะพี่จ๊อบอาจจะมาว่าเป็นคนกินยากมากในกองไม่เคยแบบต้องเอาอาหารไปกินเองตลอด
แต่ เพราะในบทอ่ะพี่เฟื่องเขาดูแลรูปร่างไงครับอ่าใน
พี่จะบอกว่าอาหารกองอ้วนเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่
พี่จะบอกว่าผมไม่ดูแลรูปร่างเหรอ
เราสามารถทำอาหารไปเองได้ครับผมอ่านะครับพอพี่เฟื่องก็ทำอาหารเองเข้าฟิตเนสตลอดอะไรเงี้ยก็เลยว่าใกล้ตัวใกล้ตัวเองมากจริงๆนะครับ
<laughs> อ่า ครับผม
ครับประมาณนี้
แล้วแต่ละคนใช้อะไรในการละลายพฤติกรรมเข้าหา
อืมก็จริงๆที่ช่วยมากก็คือเวิร์กช็อปเลยครับ
ต้องให้เครดิต
ใช่ต้องให้เครดิต acting coach
ครูไก่นะครับที่ acting coach ใช่เขาก็จะมีวิธีการในการละลาย
ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ของเราสองคนค่อนข้างต่างกันมากเลยแล้วก็
ในหลายรูปแบบ ใช่
ส่วนใหญ่ที่จะได้เจอกันก็จะเจอกันใน acting class อะครับก็จะมี เออเรียกว่าอะไร การสอนที่อะไรพฤติกรรมไปเรื่อยๆเนาะเราก็ประมาณสิบกว่าครั้งอะกว่าจะกว่าจะไป กว่าจะไปเข้ากองจริงๆครับผม
ใช่ครับซึ่งตอนละลายพฤติกรรมอ่ะอาจจะแบบเป็นช่วง short cut สั้นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกเราทั้งคู่ก็ใส่เต็มจัดเต็มมากๆเพราะรู้สึกว่าเวลานี้มันมีมันมีความหมายสำหรับพวกเรามาก นะครับประมาณนี้ครับ
ซีรีส์ที่มันเป็น comedy ด้วย
ใช่ฮะ
อืม
ความ comedy สำหรับเราเป็นไงฮะยากไหมฮะนักแสดงหน้าใหม่ต้องมาเล่น
มัน
comedy ด้วย
คืออาจจะดูเป็นคนนิ่งๆแต่จริงๆแล้วถ้าสนิทจะเข้าใจว่ามีความโบ๊ะบะอยู่
อ่าเป็นโบวัน
ก็ไปเข้าซีนไปอะไรก็ด้วย sense ของเราก็ทำได้ครับไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้น
ผมแอบถามพี่ๆก่อนสิเมื่อกี้ดู trailer มาแล้ว comedy ทำได้ดีไหมครับ
ชอบไหมล่ะชอบไหมล่ะ
อ่า
มันก็จะมีหลายมุก
คนนี้หัวเราะน้ำตาไหล
อะไร
โอ้โห
น้ำตาไหลเลยเหรอ
เฮ้ย จริง
เอ้ย
จริงๆส่วนตัวผมคิดว่าในชีวิตจริงก็เป็นคนที่ comedy ระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ายากมากครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนที่เรามา cast เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเลือกตัวละครที่แบบมันใกล้กับเราเพราะมันเป็นเรื่องแรกประสบการณ์ไม่มีเราก็อยากทำออกมาให้ดีเพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งในวิธีที่ทำแบบ ที่จะทำออกมาให้ดีได้ก็คือเลือกตัวที่แบบ character ใกล้กันอืม
ถึงแม้จะเป็นเรื่องแรกของพวกเรานะครับ แต่ว่าความตั้งใจเนี่ยให้เต็มที่เลยนะครับ
ครับผม
ระหว่าง love scene กับ comedy ชอบอันไหนมากที่สุด
อะไรนะครับ
love scene กับ comedy ระหว่างทั้งสองอันเลือกให้เลือกชอบอันไหนอันไหนง่ายกว่ากัน
ชอบอะไร
ส่วนเมื่อกี้ลืมบนเวทีลืมพูดว่าจริงๆซีนที่ชอบอะคือซีนที่ขอเขาเป็นแฟน
เออ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การได้แบบได้ได้ เราเราจุ๊บเขาแหละ แต่ว่ามันเป็นการจูบที่เราขอเขาเป็นแฟนอะมันมีความหมายกว่าแค่จูบธรรมดา มันคือจูบแรกอ่าแต่ไม่ได้เนี่ยพูดเยอะอีกแล้ว <laughs> นะครับก็ฝากพี่ติดตามด้วยนะครับว่าซีนที่พูดไปเนี่ยจะฟิน จิกหมอนกันหรือเปล่านะครับฝากด้วยนะคะอ่ะพอชอบซีนไหน
โอ้แต่ว่าผมชอบทั้งสองแบบเลยทั้ง comedy แล้วก็ love scene เพราะว่า รู้สึกว่าการที่ซีรีส์หนึ่งเรื่องมันจะแบบสนุกหรือว่าครบรสได้อะมันก็ต้องมีแบบหลายๆอย่างผสมกัน
อืม
ใช่แล้ว ทั้งสอง part ก็มีความสำคัญทั้งคู่ผมก็เลยแบบชอบทั้งคู่เลยอืมรู้สึกว่าขาดอะไรไปไปไม่ได้เลยสำหรับสองเรื่องเนี้ย
อ่าเหมือน เหมือนสอง part มันส่งเสริมซึ่งกันและกัน
ใช่
อ่ะเราเรามีความคาดหวังมากน้อยขนาดไหนกับผลงานชิ้นนี้
ครับผม เราอะคาดหวังที่ตัวพวกเราแล้วก็ฝ่ายผู้ผลิตฝ่ายผู้กำกับต้องต้องให้เครดิตทั้งนี้ทั้งคนเขียนบทพี่สาทั้งพี่โอพี่เฟิร์สทั้งหมดเลยเพราะว่าทุกอย่างมันกลมกล่อมมาก แล้วก็รวมถึงมิก็งานละเอียดมากใส่ใจรายละเอียดมาก พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆดังนั้นอ่ะเราคาดหวังได้แค่ตัวเราว่า สุดมือของเราเราใส่เต็มที่ แต่ว่าความคาดหวังอีกครึ่งหนึ่งอ่ะก็ต้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยครับ <laughs> เพราะล่ะยังไงคาดหวังไหมเรื่องนี้
จริงๆผม เรียกว่าอะไรอ่ะเวลาทำอะไรผมรู้สึกว่าเราเต็มที่ไปไม่แล้วผลตอบรับมันจะเป็นยังไงนั่นคือเราเต็มที่แล้วครับแต่ถามว่ามันคือความคาดหวังไหมมันก็คือความคาดหวังอะเนาะแต่ว่า ความจริงก็คือความจริงเป็นยังไงก็ขอร้องอะทุกคน
อ๋อนี่ที่รับได้ใช่ไหม
ทุกคนนะทุกคน
ที่รับได้ขอร้องนะครับทุกคน
เวลาดูฝากฝากด้วยนะครับติดแฮชแฮชแท็กด้วยนะครับเฟื่องนคร
แฮชแท็กครับ
City of Star The Series แล้วก็พอเป็นบ้าด้วยนะครับ
ครับผมฝากแฮชแท็กแฮชแท็ก
<laughs> เอาพี่มีแฮชแท็กของพี่ไหม
jobkrisz ครับฝากด้วยค่รับก็ช่วยๆกันนะฮะ
อา
อ่าฝาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ